ผมไม่มีสติเลยนะครับตื่นเช้ามาก็จำอะไรไม่ได้แต่มันก็ไม่ใช่ข้ออ้างอยู่ดีนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ คลิปนี้ผมอยากจะมาอัปเดตจากเมื่อวานนะครับที่ ผมได้แจ้งว่าผมจะทำการติดต่อเข้าไป เพื่อไปทำการขอโทษนะครับด้วยตัวเอง ซึ่งผมก็ประสานไปทางพรรค เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ก็ กำลังขับรถนะครับไปที่ทำการพรรคไทยสร้างไทย เพื่อไปทำการขอโทษคุณจินนี่นะครับรวมถึงคุณหญิงสุดารัตน์ด้วยตัวผมเอง เกี่ยวกับสิ่งที่ผมทำผิดนะครับ ซึ่งอันนี้ต้องขอยอมรับว่า ผมทำผิดจริงๆผมไม่มีข้อแก้ตัวใดๆนะครับ แต่เนื่องจากตอนโพสต์ในคืนนั้นเนี่ย ผมไม่มีสติเลยนะครับตื่นเช้ามาก็จำอะไรไม่ได้ แต่มันก็ไม่ใช่ข้ออ้างอยู่ดีนะครับ ผิดก็ต้องว่าไปตามผิดนะครับ ก็ นี่ก็อยู่หน้าพรรคนะครับไทยสร้างไทยก็วันนี้ก็ผมก็มีติดของมากราบขอโทษนะครับตามที่บอกไปเดี๋ยวยังไงขอตัวตัดคลิปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเข้าไปข้างในแล้วอาจจะไม่สะดวกนะครับขอบคุณครับ